กินข้าวกันครับเก๋ okay. วอมโนโคลไหนไหนลองฟังซิสรุปชื่อศิลปินนี้เขาอ่าน <c oughs> อ่านว่ายังไงกันแน่ช่วยชี้แจงแถลงไขให้ผมแบบเข้าใจดีครับ ่อนมะฮอ้อนค่ะขอบคุณครับปกตินอนกี่ทุ่มครับแล้วแต่วันครับสวัสดีครับสวัสดีครับปกตินอนกี่ทุ่มแล้วแต่วันเลยครับ สวัสดีครับพิชาสวัสดีครับ สวัสดีครับ <c oughs> งานอดิเรกช่วงนี้พี่กระชาทำอะไรคะเอาจริงๆแล้วไม่ได้ทำอะไรแบบเยอะมากมายเลยครับเพื่อเล่นกับแมวเล่นกับหมาออกไปเดินออกไปเดินสวนสาธารนณะกลับมาเล่นเกมแค่นั้นเลยครับกินข้าวหรือ,อยังเรียบร้อยครับ Boy Come on No Sparky boy Hey Say hi to everyone. Hey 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 Sparky Okay. Okay. No, oh boy. Ah. <sighs> Boy. No, no, boy, no, no, boy, no, come on, oh. get out, bro. what are you doing no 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 you can't no no

No, seriously. Oh, oh. Mm hmm. ชูดมูนเลยฮะแต่กี้ปาร์คจะเป็นสไปดอร์แมนอยู่แล้วปีนแบบมุงลวดปาร์คจะแบบแหกมุงลวดออกจากบ้านคือแบบโอ้ เ่ทุกคนขอให้มีช่วงบ่ายถึงช่วงเย็นที่ดีฉันว่าเดี๋ยวฉันจะไปก่อนแล้วนะฮะที่นี่สี่ทุ่มครึ่งแล้วไว้มีโอกาสเดี๋ยวมาคุยกันอีกนะครับจะมีโอกาสจะพยายามมา l i v e นะครับ